ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกันดอก
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิดตอนมาตรการสำหรับคนที่มาจากพื้นที่ที่มีคนป่วย จากการที่สบคแถลงว่ามีคนติดเชื้อรายใหม่ในหลายจังหวัดโคราชเราก็เลยมีการประกาศให้คนที่เดินทางมาจากพื้นที่เหล่านั้น มีแนวทางปฏิบัติเวลาเข้ามาโคราชดังต่อไปนี้ เมื่อมาถึงก็ต้องไปรายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือคุณอสม.ภายใน 12 ชั่วโมงเพื่อเขาจะได้บันทึกรายละเอียดการเดินทางส่งให้กับคุณหมอในพื้นที่ในวันนั้นเลย คุณหมอก็จะคัดกรองโรคแล้วออกคำสั่งให้กักตัว 14 วันเพื่อให้คำแนะนำติดตามสังเกตและก็จดบันทึกอาการทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดไม่เสี่ยงคุณหมอก็ยังคงให้สังเกตอาการถ้าเป็นไข้ไอมีน้ำมูกเจ็บคอหอบเหนื่อยจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รู้รสหรือว่าท้องเสียให้แจ้งคุณหมอในพื้นที่ทันที ส่วนคนที่มาติดต่อราชการหรือมาติดต่อธุระแบบไปกลับหรืออยู่ไม่นานหลังจากที่จังหวัดมีประกาศเวลามากันไหนก็ให้สแกนไทยชนะหรือลงทะเบียนที่เขาจัดไว้ และต้องให้ข้อมูลรายละเอียดการเดินทางโดยหัวหน้าหน่วยงานหัวหน้าองค์กรคนดูแลหรือเจ้าของสถานที่เป็นคนจดบันทึก แล้วก็ส่งคุณหมอกะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอถ้าเขาพักกับโรงแรมอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทในโคราชก็ให้เจ้าหน้าที่สถานที่ที่เขาพักเป็นผู้บันทึกข้อมูลแล้วก็ส่งรายงานให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคือกันเมื่อได้รับรายงานแล้วคุณหมอในพื้นที่เขาก็จะมาคัดกรองให้คำแนะนำเรื่องการปฏิบัติตัวการสังเกตอาการของตัวเองถ้าว่ามีความเสี่ยงหรืออาการป่วยเขาก็จะออกคำสั่งให้กักตัว 14 วันแต่ว่าถ้าจำเป็นต้องเดินทางไปที่อื่นก่อนครบกำหนดกักตัวให้คุณหมอวัดไข้และประเมินก่อนที่ให้เดินทางไปได้ถ้าไข้เกิน 37.5 องศาเซลเซียสหรือมีความเสี่ยงต่อการป่วยด้วยโรคโควิด -19 คุณหมอก็จะส่งไปรักษากะโรงพยาบาลทันทีถ้าประเมินแล้วไม่มีอะไร ก็ให้เดินทางได้ แล้วก็ไปกักตัวจนครบ 14 วันเด้อ และก็ต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันโรคดา ใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ แยกของกินของใช้ แล้วก็อยู่ห่างจากคนอื่น ไม่ไปในที่คนแออัดยัดเยียด คนไหนที่เขาให้กักตัวแล้วไม่ปฏิบัติตาม ก็จะถูกดำเนินคดีเด้อครับพี่น้อง จบตอน